ครับที่นี่สวนมะขามของอาจารย์วินิตหรือเราเรียกกันในทีมงานว่าพ่อวินิตนะครับ ก็สภาพสวนมะขามที่นี่ก็ ยังถือว่าไม่ย่ำแย่เหมือนอย่างสวนมะขามของ อาจารย์สลันที่เราเคยไปดูแลมาเมื่อสักครู่นี้นะครับที่นี่ก็ยังพอที่ยังไม่ถึงกับเสื่อมโทรมมากเพราะฉะนั้นแล้ว RD2551 ไม่ยากครับที่จะทำให้เขาสร้างผลผลิตได้นะครับจะเห็นได้ว่า สวนมะขาม มีกิ่งที่เป็นกิ่งแห้งก็มีเยอะนะครับหลายกิ่งใบนี่ยังเป็นใบที่ยังออกเป็นยังไม่สีเขียวเข้มจัดซึ่งการปรุงอาหารจะยังไม่ค่อยดีนักนะครับ RD2551 จะตอบโจทย์กับการแก้ไขปัญหาสวนมะขามของคุณพ่อวินิตหรืออาจารย์วินิตได้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะติดตามไปดูกับเจ้าของสวนว่าท่านอยู่ตรงไหนยังไงเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันว่าทำไมถึงมีความมั่นใจนะครับให้ RD2551 นะครับมาดูแลสวน อาจจะสืบเนื่องมาจาก อะไรก็แล้วแต่ในความรู้สึกท่านเดี๋ยวเราไปพูดคุยแล้วเลยไปพบกับตัวจริงของท่านกันนะครับ ครับพบกันครับกับ RD2551 นะครับโดยทีมงานของท่านดร.Sukkasem ที่นี่สวนมะขามนะครับก็เป็นของ คุณพ่อวินิตนะครับก็คุณพ่อวินิตอยู่ข้างๆเราแล้ว คุณพ่อวินิตครับมีความมั่นใจกับ RD2551 ในการจะมาดูแลที่สวนมะขามนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือ จากที่ ทีมงานไป ดูแลสวนส้มโอให้ก็ มีความรู้สึกภาคภูมิใจในผลิตผล ที่ฟื้นฟูสวนส้มโอ จากส้มโอที่จะหมดอายุแล้ว เป็นส้มโอสาวขึ้นมาทันที
ครับ
ก็เลยถามทีมงานว่า พ่อมีสวนอีกสวนหนึ่งคือ สวนมะขาม
ครับ
ซึ่ง สวนนี้ก็ มีอายุมากพอสมควรคือ33ปีนะฮะ
ครับ
ก็อยากจะ ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ มา ทดลองที่สวนนี้ว่าการผลิดอกออกผล แล้วก็ฝัก ที่ได้ มันจะมีความแตกต่างจากที่พ่อเคยดูแลบำรุงมาก่อนหรือเปล่าซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์อื่น อยากจะเปรียบเทียบเพราะเห็น คุณภาพ ที่ ทำกับสวนส้มโอแล้วก็ รู้สึก ติดใจ
ครับ
ในคุณภาพติดใจใน สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง ก็จะ มาทดสอบกับสวนมะขาม ซึ่งมีอายุ33ปีนี้อีกทีหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีอายุมาก
ครับ
ครับ แล้วก็ปีที่แล้วนี่รู้สึกว่า ผลิดอกออกผลไม่ค่อยได้เต็มที่
ครับ
ปีนี้ก็เลย ขอร้องให้ทีมงาน
ของท่านดร.
ครับ
Gon Sukkasem ครับ
ดร. Gon Sukkasem
ครับ
เพื่อจะมาทดสอบผลิตผลของท่าน
ครับ
ในสวนมะขามนี้อีกทีนึงครับ
ก็คือเริ่มเชื่อว่า RD251 เราสามารถจะใช้กับต้นไม้ได้ทุก ประเภทใช่ไหมครับ
ครับคือจากที่เรา ใช้กับส้มโอแล้ว เราก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลง ดีมาก แล้วก็อยากจะมาทดลองดูกับ มะขามอีกครั้งหนึ่งว่า สิ่งที่เราปลูกมะขาม ซึ่ง ผลิตผลนั้นบางปีก็ได้บางปีก็ไม่ได้เพราะ ไอ้ธรรมชาติซึ่งมันเป็นตัวแปร
ครับ
ที่ทำให้ผลิตผลของเรา คุณภาพมันไม่เต็มที่
ครับ
บางปีก็ เกิดเชื้อราอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
ซึ่ง ไอ้ ได้ยินคณะของท่านบอกว่า ผลิตผลนี้มันจะคุ้มครองตั้งแต่ ผิวของผลไม้หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ มันดูแลอยู่ เพื่อป้องกัน การไอ้แทรกซ้อนของแมลงหรือว่า ไอ้เชื้อราอะไรที่จะเข้าทำลาย ไอ้มะขามของเราซึ่งผมอยากจะเห็นว่า ใช้แล้ว เกี่ยวกับมะขามเนี่ย ผลผลิตนี้ จะดูแลได้อย่าง ที่เราคาดฝันหรือเปล่าครับ
ครับผม
ก็คือตัว RD251 อย่างที่ ของท่านพ่อครับก็คือเห็นแล้วว่าใช้กับส้มโอ
ครับ
ได้ผลใหญ่ที่เป็นที่น่าพอใจนะครับ
ครับ
จริงไหมครับ
ใช่เลยครับ
แล้วก็คือตัว RD2551 ของเราครับ อย่างที่เราบอกแล้วว่าตัวนี้สามารถใช้ได้กับทุกพืชนะครับ ซึ่งตัวนี้เราได้ มีประสบการณ์มาหลายๆที่แล้วแล้วก็คือได้ผลด้วยนะครับตัวนี้เราขอยืนยันว่าตัวนี้สามารถใช้ได้ผลดีจริงกับทุกพืชนะครับก็ขอให้
ครับ
เพราะพินิจให้ความมั่นใจได้ครับ นะฮะ
ครับ สิ่งที่ทีมงาน เสนอแนะมานี้ก็คือ ได้ทดลองไปทั่ว ทุกภาคส่วน
ครับ
ที่มีสวนอยู่
ครับ
บอกว่าได้ผลแทบทุกพืชทุกชนิด
ครับ
ผมก็อยากจะมาลองดูว่า แถวนี้ถ้าใช้ผลนี้เกี่ยวกับมะขาม จะได้ผลผลิตยังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับหนึ่งรสชาติ
ครับ
ผิวของส้ม มะขามเนี่ย
ครับ
มันเมื่อก่อนนี่มันจะมีไอ้ ปุ่มซึ่งเหมือนกับไอ้ผิวมันขรุขระแบบเป็นหูดเป็นอะไรนี่ฮะ
ครับ
มันจะมีหรือเปล่าถ้าว่าใช้ผลิตภัณฑ์นี้มันจะป้องกันผิวให้มีความสมบูรณ์ เป็นมะขามที่ ไม่มีทิฏฐิได้หรือเปล่าอย่างนี้ครับ
ครับ ก็ดูสภาพสวนมะขามของคุณพ่อเนี่ยจากเบื้องต้นที่เราดูเนี่ย คุณพ่อเชื่อมั่นไหมว่า RD251 สามารถที่จะทำให้สวนของคุณพ่อเนี่ยดีขึ้นได้เมื่อเปรียบเทียบกับสวนของอาจารย์สรันเมื่อสักครู่นี้
คือเราดูความพร้อมของต้นนี่ มันก็จะดีกว่าของอาจารย์สรันซึ่ง ของเรามันไม่ได้ทรุดโทรมถึงขนาดนั้น
ครับ
ครับ แล้วก็ถ้าได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ช่วยกระตุ้น คิดว่า คุณภาพการออกดอกหรือว่าการติดผลมันคงจะ ดีกว่านะครับ
ครับเพราะว่าพ่อไปเห็นสภาพเสื่อมโทรมของสวนอาจารย์สรันแล้ว
ครับ
พอผ่านไปได้1เดือนจากที่เราไปทำงานแล้วกลับมาพ่อก็ได้ไปเห็นด้วยกัน ลึกๆมีความมั่นใจใน RD251
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยว ไม่รอช้าครับให้ทีมงานของเราทำการ บรรจุ RD251 ลงโดรนแล้วก็ทำการดูแลให้คุณพ่อเลยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะครับผมครับผม
ครับ ครับเชิญเลยครับ
ตอนนี้แตกยอดแล้วใบ หนาใบใหญ่เนี่ยตอนนี้เขายอมรับ 100%แล้ว
คือเจ้าของสวนน่ะเขามีฝีมือมีประสบการณ์เขามีอะไรในผมเขาทำมาล้มทุกทาง
อ่า
ตอนแรกเขาไปเนี่ยเขาก็เหมือนกับ ไม่อยากจะยอมรับเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความที่แฟนเขาอ่ะเขาติดตามข้อมูลนี้
อืม ตามข้อมูล
เขาก็เลยลองใช้ดู ตอนแรกเขามาลองใช้ รู้สึกตอนแรกแต่ยังไม่ได้ลองหรือเปล่าเราฉีดให้ดูเป็นลักษณะว่าเป็นให้ทดสอบให้ดูว่าจริงๆไม่อยากบอกว่าทดลองกับใครเลยเพราะว่าไม่อยากให้ใครมีส่วนทดลองเพราะอันนี้มันเป็นงานวิจัยอะครับ
อ่า อ่า
คือทำให้ดูเลย
อืม
รอบหนึ่งเหมือนอย่างที่คุณพ่อแหละ
อ่า
รอบหนึ่งปุ๊บคราวนั้นแหละพอมารอบสองเขาเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนทันทีเลย
เขาแบบ จากที่เขาคิดว่าเขามีความสามารถแล้วเขาบอกว่าโอ้โหจริงๆมันไม่ต้องยุ่งยากอย่างเขาเลยอะใช้อย่าง
คือใช้เสียจนไม่เชื่อว่ายาอะไรก็ดีไปหมด
ครับครับจ้ะ อ่าไอ้นี่ตัวเดียวเนี่ยมันจะแหมมันยังไง
แล้วมาใช้ก็ มันจะดีอะไรนักหนา
เออขนาดนั้น
ครับ แล้วเขายิ่งบอกว่าแล้วพ่นมาแบบนี้มันได้ผลได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรจะขนาดนั้นอะไรเงี้ย เออ เนี่ยแค่บินผ่านเนี่ยนะเออ
ครับ อาจารย์
คุยกับท่านนะ
ครับ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
อ่า
ก็ได้คุยถึงสรรพคุณ
อ่า
ได้คุยถึงว่า ท่าน ทำปริญญาเอกนะ
ครับ
แล้วก็ ไอ้ ทำเกี่ยวกับเรื่องวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาโดยตรงเลย
ใช่
ตอนที่ทำยาเอง
ครับครับ
ก็ จน ทำจน ได้ ไอ้จุดสรุปแล้วว่า มันสามารถ ทั้งดูแลทั้งรักษาอะไรได้ครบ
ครับ ครับ
ในตัวเดียวเลย
ครับ
แกคุยมา
ใช่
ให้ผมฟังตอนนั้นนะ
ครับ ครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร อยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี